เขามาเขาพอรับผมได้ปะ
แป๊บนึงนะ
ไม่ยอมเลย
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย เออข้างหน้าไปข้างหน้า บินบินบินรอบๆไว้บินรอบๆไว้เดี๋ยวข้างในดูให้ ดูให้
เออไอ้วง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 
เฮ้ย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองพี่น้องเกมเมอร์อยู่กับผมนะมานพแล้วก็อยู่กับเทพหล่อน้อยนะครับผม ไปครับไปเลย อยู่กับเกม Call of Duty นะวันนี้
เหนื่อยใจว่ะ
รอดไม่รอดรอดูเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม
อืม
ช่วงนี้ก็อาจจะกลับมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับผม
อืม แกเอาอะไรมา แกไม่เอานี่มาอะไรวะ
เอาโดนมา
เออเอายัง
มาแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยเอเคก็นิ่งเหมือนกันเนี่ย
เอ เค สี่เจ็ด มันมัน damage มันน้อยกว่าก็จริงแต่ว่า มีความแม่นยำสูงกว่า
คราวนี้ไม่มีแล้วอ่ะ
ถ้ายิงในระยะไกลๆอ่ะ เอ เค ดีกว่า เอ เค สี่เจ็ด อ่ะ
อืม
ถ้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดยิงในระยะกลางๆ เทปนี้ ไปเลย เห็นปะ ไปไหนไปไหนเออนั่นแหละ มีไหมมีใครไหมไม่มีนะ หลังนี้เลย มีหอใกล้ๆด้วย
อืมสองลำ ขับคนละลำมอก ขับไปแล้วยิงไประเบิดใส่มันอ่ะ
นี่ ปืนโปรดมาแล้ว ไม่ใช่อันนี้ โอเคหุยเกาะสามสไนอยู่ไหน
อืมไม่มีของนะตรงเนี้ย
มีดิ
เฮ้ยคนเหรอ ไม่น่าใช่ตาฝาดไป มีคนมีคนมีคนไม่ฝาดละ สามร้อยสามสามร้อยสี่เจ็ดหน้าผม
นั่นไงเห็นละ เห็นละ
วิ่งวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
สโคปไม่มี
Nope, nope, nope. Nope.
เหมือนบอทเลย
บอดอะไรยิงโคตรเจ็บเลย
Using bandages now.
เอ้ยกอสาม
ไปครับไปไป
โอเค
ถือ เอ เค อยู่
กอสามเอาดิ
ได้กรอบสามแล้ว
ไอ้ยคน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 เจอคนอีกแล้ว
ไหน
ที่ที่ W S
ใกล้ๆเราใกล้ๆ เรา
S S W แกผมตกเลย
ใกล้ๆกัน ไหนวะ
มันมันวิ่งหลังโกดังอ่ะที่เนี่ย
เห็นละเห็นละอยู่นี่นี่
Nope. Nope. Nope.
ล้ม
มีสองคนหรือคนเดียววะ
เออเห็นผมเห็นคนเดียว
The revived flight will arrive in one minute.
ใกล้ๆ สโคป
Chip terminal is almost ready.
นี่
The safe zone is collapsing.
กับห้องสองลำได้เปล่า ยังไง
เราแตะคันเดียวเลย
สองลำไหม
เอาอ่ะ
สามลำได้ไหม
<laughs>
เอาไหมสองลำสามลำ
Airdrop has been delivered.
มีสามลำเอาลำไหน <laughs> ไปดีกว่า ผมผมทิ้ง airdrop รอนะ เคลียร์ปะ
ตรงไหนวะดับ
เดี๋ยวผมจอดด้านบนก่อนมั้ง จอดรอยิง airdrop ก่อน
มันจะได้เหรอเขานั้นนะ
ยิงได้ยิงได้ เจอคนด้วย คนที่สองร้อยเจ็ดสี่กำลังขึ้นเขา
มีอะไรร่วงอยู่ตรงนั้น ตรงช่วงไหนประเทศไม่เห็นเลย
The revived flight will arrive in one minute.
มันอยู่ตรงบ้านอ่ะสองร้อยสองร้อยแปดแปด แปดเก้าเก้าสองร้อยเก้าอะไรเงี้ย
ผมยืนอยู่ไม่เห็นมีเลยเนี่ยตรงผมอยู่ไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยไอ้ดอกยิงไม่ได้
ทำไมมันยิงไม่ได้
เป้าหมายมันต่ำเกิน ตามมาตามมา
ไอ้ดับไม่ร่วงเลย ร่วงแล้ว
ผมได้ ผมได้
โอ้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 ขับรถโหขับฮออย่างนี้แย่เลย
โดนอะไรอ่ะ
ขับฮอชนหิน <laughs> มันไม่ยอมลอยขึ้น ขอสไนเทพขอสไน
มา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 
ทำไมเจ้าเป็นคนดีอย่างนี้
Airdrop has been delivered.
เอาเลยสไนอ่ะ
มีอะไรมาก
มีแต่ของไม่ไม่ดีอ่ะปะ ไม่มีมันไม่มีของดีเลย เมื่อกี้ว่ายิงยิงให้แกหน่อยไม่ทัน
ไหนวะสโคปเมื่อกี้
ตรงกลางน้ำเหมือนจะมีคนนะ
หาจุดใช้ปืนยิงดีกว่า มีคนมา
The revived flight will arrive in one minute.
ไม่รู้ ลง ลงมาเอาของก่อน เดี๋ยวบินดูให้ แกแกอัพเปล่า บินดูคนให้ ไม่มีหอยกลับมา
Skill chip ready for upgrade.
หอหาง่ายเกิน
โอ้ค้างค้าง
เฮ้ยไอ้ดอกมาแล้วเหรอเนี่ย ไปแล้วไอ้ดอกไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไอ้ดอกไม่เอาเหรอ
นู่นไงไอ้ดอก
นี่ เอาแกเอานั้นของออนี้ก็
จะเจอคนมั้ยเนี่ยเอาหายไอ้ดอกหาย มีคนเก็บแน่เลย
ตรงนี้ไม่ไม่มีอะไรเลย
Airdrop has been delivered.
ไปไหนอะไอ้ดอก เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้นี่
ไหน
ไหนวะ เฮ้ยมีคนยิงคนยิงคนยิง
ไปยิงฮอแกเหรอ
ใช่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 
ด้านล่างเหรอ เอาอะไรยิงเอาไปยีอะ
ปืนปืนธรรมดา
ไม่มายิงควันระเบิดเหรอ
อยู่ข้างล่างในบ้านเนี่ย ตรงบ้านเนี่ยแหละ เข้าวงรอดีกว่า
อืม เอาไอ้แคมป์แคมป์เขาดอนนะ
เนี่ยเขาเนี้ย นี่เลยเขานี้เขานี้เขานี้เขาไม่รัก
นะครับ มาไงวะเนี่ยเขาไม่ได้
The revived flight will arrive in one minute.
นัด
หืม
นัดนัดละยิงนัด ยิงสองนัด ไอ้ดับไอ้ดับตกแล้วเห็นยัง แกยิงใครอ่ะ
ไหน
เฮ้ยไอ้ดับไอ้ดับตกแล้วผมยิงระเบิดละ
ตกไหนวะ
ซ้ายมือเห็นนะ สามร้อยสามสามร้อยสาม สามสามผมขอผมขอสไนได้ปะ เอา
ไม่ได้เทพ
ขอได้ไหม
ของมันต้องมี
ไม่ได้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  ใครดีใครได้เหรอวะสไนเว้ย วู้ฮู้ได้เว้ย
เทพ มันมันช่าง
Chip terminal is almost ready.
ระวังตายนะเฮ้ย แกเก็บ อาร์ พี จี ผมไว้ดิ
เก็บ อาร์ พี จี ยิงฮอแกล่ะ
เออ แล้วก็ลูกส่งผลอ่ะ ยิงได้นะ
The safe zone is collapsing.
เมื่อกี้แกเมื่อกี้แกยิงใครอ่ะ
ยิง เฮลิคอปเตอร์ข้างล่าง
มีคน
ไหน
ทิศที่สองร้อยสามสาม เจ็บ
เอ้าอะไรวะบักบัก
The revived flight will arrive in one minute.
ลอยเหรอ
โดดฮอไอ้โดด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 เครื่องบินลอยเฉยเลย
อยู่ในโกดัง สองสองสี่หนึ่ง
เจอคนก็ปักหมุดไปด้วยสิ อ้าว ไหลเฉย
คนยิงมา ไปดูตรงนั้นอะไปดูนะดูนี้ให้
ฝั่งนู้นอะเห็นป่ะสองคน ออกมาแล้ว
คิดไหน
มันไปแล้วนู่น เห็นไหมเทพบนเขาบนเขาบนเขา
เอาละสามเลย
บนเขาแล้ว มันลงไปตามของอยู่
โอ้ยสี่เลย
มันมาเยอะอย่างนี้จริงๆ โดน โดน
โดน คนรูดเหรอ
เห็นเปล่าเทพมันกำลังมันกำลังมา ผมยิงคนล่างอยู่
ตายหนึ่ง
The revived flight will arrive in one minute.
อืม อืมเข้าบ้านไปแล้ว หลังบ้านเทพหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน แตก
สวย เอ้ยเหมือนเขามาข้างเราอะ
แก
รู้สึกได้เลยเนี่ย
แป๊บนึงนะ
ตาย
หมดระยะคน
อืม
ไปโดนกัน
ด้านล่างเราเหมือนมีคนวิ่งมานะ ทิศที่ สองร้อยสาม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 
มีไฟอะไรออกมาด้วย แฮะสามหนึ่งสามอ่ะ
เออ น่ะเข้าไปบ้านแล้วต้นไม้
อะไรละสองคนสองคนสองคน มันกำลังยิงกันสองคน ยอม
ตายหนึ่ง
มีคนหนึ่งเทพคนหนึ่งด้านขวาด้านขวาปะ
เห็นแล้วแล้ว
วิ่งอยู่ไม่โดน โดน
เข้าไหนแล้ว
Is almost ready.
เฮ้ยอะไรอ่ะด้านซ้ายแวบ
โอเค
แวบแวบมาเมื่อกี้กระสุนผ่านหน้าเลยเมื่อกี้ อะไรอ่ะ โอ้แมวแมวแมว
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
โอ้โหแมวแมว เกิดการทะเลาะวิวาทของแมวนะ
ไอ้ทิศที่ ทิศที่สองห้าสิบมี
เห็นแล้วละ
ร้อยงัด
กำลังวิ่งเข้าวง
คนดีมา
เฮ้ยมีคนยิงมา ด้านข้างด้านข้าง
เฮ้ยข้างข้างข้าง เอาตายเอาตาย ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย โอ้ คนยิงแกไม่โดนเลยเหรอวะวิ่งโดนวิ่งโดนผมนั่นเลย
หมอบผมหมอบอยู่
อ๋อ
มันนึกว่าผมดาวมั้ง
มาอีกตัวแล้ว ข้างข้างข้าง ซ้ายมือซ้ายมือ
เห็นไล่ไล่แล้วซ้ายมือ ไปเทไปเทไป
ตายไอ้ดอกไอ้ดอกตัวขวา คนนี้
มีคนมีคน
ตายอีกหนึ่ง ขึ้นฮอขึ้นฮอขับฮอดิแก ขับฮอขับขับฮอแล้วผมได้ปะ
แป๊บนึงนะ
The last revived flight will arrive in one minute.
ขับ ไม่ยอมเลย
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ ย เออนะไปนะ เดี๋ยวบินบินรอบๆไว้บินรอบๆไว้เดี๋ยวข้างในยิงเดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้
เออไอ้วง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 
เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
เหลืออีกหกคนว่ะบนเขาบนเขาวะ
Chip terminal is almost ready.
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาเขาเขามีเขามีเขาอยู่อยู่อยู่
นี่ไงนี่ไงข้างล่าง
ซ้าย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 มองไม่เห็นอะไรละ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตีนเขาตีนเขา
อะไรละอะไร เฉยเฉยดิ
เห็นนะ
เอาอยู่เฉยดิโห
เอาเอา
อยู่ไม่ได้ไม่เห็นไม่เห็นด้านล่างใต้ตีน
เห็นเปล่าตีนเขาอะ
เห็นแล้วยิงไม่ได้
Safe zone is collapsing.
เขาอีก อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่นิ่งอยู่นิ่ง โอ้ยสามตัวเลยสี่ตัวเลย
เห็นเปล่าน่ะ เทพเป็นฝั่งเทพเป็นฝั่ง
อ่าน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 ทางขวาหน่อยโอ้โห
เป็นฝั่งเป็นฝั่งเป็นฝั่ง
ฟังอ่ะ ระเบิดไปแดก นี่ระเบิดไปแดก ลงละ คนขับกูไม่ไว้ใใจแล้วแหละ สังหารแปดแล้ว
อยู่ไหนวะเทพ
ตอนล่างเนี่ยไม่รู้กดกดกดนั้นดิ
ไปอยู่ไปดู
แกขับฮอได้ช่วยมากรู้ปะ
ฮะ
ขับฮอได้ช่วยมาก
ได้มากนะช่วยได้มาก
ช่วยเลยอะเขาช่วย
ช่วยได้มาก
ช่วยมากเลยอะ
<laughs> ช่วยได้มากเลย
แค่คำนี้ได้เลย
วงบีบไปข้างล่าง
ขับฮอได้ห่วยมากเลย วงมีแล้ว
เหลืออีกสองตัว
เฮ้ย
ยังไงยังไง
ไอ้ลองลองผมผมผมไม่
โดนโดนบินมาผม
Chip terminal is
นี่ข้างหน้าผม
เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย ยิงนี่เออ
Getting close to victory.
เดี๋ยวนั้น
เห็นป่ะ
ไหน
ได้ยินเสียงปืนอะ
Is collapsing.
ไหนอะ ยังใช้ โดรนไม่ได้ นี่ไงเทพที่ผมที่ผม
ไหน
แตก
โอ้บินมาพอดีเลย ย่า
มันต้องอย่างนี้
อ๋อที่หนึ่งอ่ะอ๋อจบชีวิตเฟี้ยวมากเลย
<laughs>
ไป
เรียบร้อย
ที่เหลือครับไม่พูดเยอะ
นี่หนอน คนเก่งคนขับฮอต้องผมนี่
โอ้โหก็ดูนะคนเก่งกูได้สามตัว
แน่นอน
ไม่พูดเยอะ
คนเก่งอะถ้าไม่ได้ผมนะก็ตายแต่แรกแล้วชุบอะ
เอ้ย
นี่บอกเลย บวกหกสิบเก้าอะ
โอ้
เดี๋ยวครับ
เล่นแรงเลย
นี่ก็ผ่านไปยี่สิบเอ็ดนาทีละ ไปคลิปนี้ก็ต้องจบเป็นเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด subscribe ด้วยนะครับผม